สวัสดีครับพี่น้อง
น้องมาเที่ยว
ตอนนี้เรามาเที่ยวตลาดค่ะพี่น้องค่ะ มาเที่ยวตลาดพะลาน
ตลาดทางเหนือพี่น้องเอ้ย
แม่นจ้า
ตลาดพะลาน
ตลาดพะลานค่ะพี่น้อง มากับ
เนาะ
อาวพี่น้องเอ้ย บ่าวบอย หลายคนพี่น้อง เจ็ดแปดคนมานำกัน โอ้ย ลมสะมาแฮงแท้ เอ้ย พี่น้องเอ้ย ทางหน้านี่เป็นขัวเด้อค่ะ ขัวข้ามพะลานเด้อค่ะ ลมกะแฮง
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย เซค่ะ อ้าย เซ โอ้ย เออ เซไปสังอันนี้ฮะ น้ำเซค่ะพี่น้อง เซอีหยังอันนี้นะ เซ เซทราย จักเซไปสัง เซซ้ำซ้อนค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ย เออ เซซ้ำซ้อนค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่หน้าทางหลังรถค่ะพี่น้องเอ้ย กำลังนั่งรถสิไปอีกตลาดหนึ่งพี่น้อง เพิ่งออกจากตลาดพะลานค่ะพี่น้อง ลมก็แฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยนำเสียงลมเด้อหลายเด้อค่ะ ทางเขาพี่น้องเป็นทางเลข 9 พี่น้องเอ้ย ทางดำ แม่น อุ้ย พี่น้องจ้า นาแซงค่ะ อุ้ย ลกกล้ากำลังกัน กล้ากำลังยาวพี่น้อง จะมากระดามแล้ว โอ้ย นาแซงเด้อ บ่อยากเล่นนาแซงซอยค่ะ มาได้เด้อจ้า พี่น้อง น้ำอิหยัง น้ำคำเขาบอกนี่เหรอ น้ำคำ โอ้ย นี่น้ำมันเด้อ เต็มอยู่ เออ แม่น น้ำคำพี่น้องเอ้ย แม่น โอ้ย นี่บ้าวอีก โอ้ย ไปเพจซอยเด้อบ่ โอ้ย นี่ข้างนี้ดำได้ไหมไง เออ ตัวนี้ดำ เออ ตัวนี้ดำนะเด้อค่ะพี่น้อง อันมีคลองน้ำคักแน่เนาะ เออ คลองน้ำไหลนั่นน่ะ อันนี้ก็ได้น้ำ เออ ไถนาค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ย ชมบรรยากาศข้างทางเด้อค่ะ งามมาดีพี่น้อง กำลังลกกล้ากำลังดำนาเนาะ ทางเฮากะยาวพี่น้อง
เริ่มดำ แซวๆ ดำสู่ฮักกะว่า
โอ้ย นี่บ่อนปั๊มน้ำครับพี่น้องค่ะ ทรายเขานี่มาแต่ไสพุ้น พุ้นได้ไม่ใหญ่ ทรายมาแต่พุ้นได้ โอ้ ข้างนี้ก็มีอีก ພີ່ນ້ອງจ๋າ ทางนี้ก็มีเด้อพี่น้อง
สองฟากข้างทาง
แม่น สองฟากข้างทางค่ะ พี่น้อง หลังจากเฮาย่างขี่รถดันด้นมาก็ฮอดตลาดอีกอันแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวที่สองพี่น้อง
ตลาดที่สองค่ะนี่ อันนี้คือตลาดอิหยังอันนี้นะ
ตลาดพะลานคือกัน
อันนี้ก็ตลาดพะลานอีกบ่ โดย ไปคล้ายๆ ปากซองฮะเนาะ
เนาะ สองตลาดกัน
เออ หาบ่อนจอดรถพี่น้อง รอตลาดค่ะพี่น้องค่ะ หลายคนได้มานำกันพี่น้อง ตลาดพะลานคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าด คือปิดเบิดเนาะร้านเนาะ แถวนี้ปิดเบิดนี่ อย่าบอกได้ว่าเสียงลม เสียงลมอะนะพี่น้อง ตลาดกับข้าวพี่น้องเอ้ย ย่างลุๆ หลายๆ เข้ามาโต กลุ่มเป็นกลุ่มพี่น้อง คันมาก็มานำกัน คันไปก็ไปนำกันพี่น้อง ปลานิล ซื้อหมูซื้อปลาพี่น้อง บ่เคยมาก็ได้มาพี่น้อง บ่เคยเห็นก็ได้เห็น เนี่ย จากตลาดปีสังพี่น้องจ๋า มีสองสามตลาดเนาะ
ตลาดนี่แฮงเงียบ
<laughs> ตลาดนั่นน่ะคึกคื้น ลมก็แฮง ตลาดนี่เงียบพี่น้อง หนังเค็ม ซื้อเส้นค่ะพี่น้อง 2 โล 3 โล 4 โล 4 โลพี่น้อง ซื้อเส้น <laughs> ตอนนั้นนี่ <laughs> พ่อค้าลาวเข้าเอาบ่ได้เนาะ ผู้ถิ่มก็ได้ จักอิหยังแนวหมากแนวหมึก ยาบ่อันนี้นะ
น้ำมันเขาเจ้าบ่ได้มีหวา เด้น้ำมันนะ
คันมาแล้วก็ซื้อหลายอย่างพี่น้อง มีหลายอันพันแนว ครับ จะ หญิง เดินตามครับพี่น้อง ร้านปิ้งไก่ ปิ้งย่าง ปิ้งปลา FC พี่น้อง FC บ่าวบอยว่าซั่น เคยเห็นคลิปว่าซั่น <laughs> เคยเห็นคลิปด้านนั้นนะ ไป ไป เดินตามค่ะ เน็ตไอดอลว่าซั่น <laughs> เน็ตไอดอล FC ว่าซั่น <laughs> FC เออ FC <laughs> เน็ตไอดอลว่าซั่น <laughs> ว่าซั่น เฮาเคยเห็นในคลิปว่าซั่น <laughs> ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ย กะเดียวพี่สั่ง <laughs> เห็นตัวจริงแล้วว่าซั่น อ้อมแล้วอ้อมอีกพี่น้อง <laughs> อ้อมตลอดไป <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะ พู้น ต้องอ้อมข้างนอกอีกบ่ อ้อมวนไปบ่อะ ผู้ชายนะคุณอา นั่งกินเตี๋ยวอยู่นะ น่ากินมากเลย บ่แม่นเตี๋ยวดอกพี่น้อง น่ากินนะ ผู้ชายค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> หนูไม่ได้แรดค่ะ หนูกินอย่างเดียว <laughs> สังเกตพี่น้อง บ่ค่อยมีผู้ชายมาเลาะตลาดดอกเนาะ ส่วนหลายก็มีแต่ผู้หญิงเนาะ โอ้ ร้านขายเสื้อผ้า กระเป๋าแบบของคุณอานี่นะ <laughs> สวยมากเลยหมวกค่ะนะ โอ๊ย ตามของเขาพี่น้อง ร้านขายเสื้อผ้าค่ะ เสื้อเหรอ หรือว่าสวยอยู่นะ แต่ราคายังไม่รู้ค่ะ เสื้องามอันนี้พี่น้อง ไม่มีใครซัพพอร์ตได้บ่ <laughs> สวยมากเลยอ่ะ ค่ะ เสื้อมีค่ะพี่น้องค่ะ ME ค่ะ เสื้อ M เนาะ บางคนเอิ้น ผู้ชายพี่น้อง ไป ไป ตามไปค่ะ เข้ามาดูเฉยๆ นะคะ หมวกก็งามไปดิ อยู่รถแล้ว จักได้พี่สั่งมาเลาะก็ได้ สิได้อิหยังแน่พี่ ได้แต่ปิ้งปลาเส้นข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย ตลาดนี้ ยังคะ แม่น ไม่มีแบบอื่นนี่เนาะ คงใส่สิเบิดเท่านี้แหละล่ะ เขาถ่ายอยู่รถแหละพี่น้องเอ้ย พี่น้อง สิได้เมือแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ
ลาแล้วพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สาวอ้วนเด้อ
ฝากติดตามเด้อจ้ะ เอ้า คุณอาหลวงพ่อนั่นนะ แม่นบ่ สองรูป สามรูปที่ย่างขึ้นมาน่ะแม่ สาธุ ไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ